สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก้าวนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยครับ ไปชมกันเลยครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร ไป เล่นสัก
พี่สุดหล่อสุดสวยนะ พี่ผ่านแล้ว
The young Tatsuya knows how to get things done.
ไปตรงนั้น
ทำการบ้าน การใหม่
เบาๆเสียงหน่อยครับ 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 ล้ม พี่เฟสล้ม พี่เฟสล้ม ล้มหนึ่ง
First blood.
ช่วยด้วย
โอ้ยเชี่ย
ช่วยด้วย
เบอร์ 1 สู้ๆ เบอร์ 1 สู้ตาย
เยี่ยมเลย
Double kill. Triple kill.
โอ้โห หมดตี้ เฮ้ย เหี้ย ซ้ำศพไหมอ่ะ อิ ไม่ใช่ปืนนี้สัตว์ พี่เฟสมานี่หน่อย พี่เฟส พี่เฟสมานี่ พี่เฟสมานี่ เออ ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวทำให้ เดี๋ยวทำให้
First blood.
ขอบคุณนะ
ระวังมันโถมมา ระวังมันโถม
ช่วยด้วย
กูวิ่งหนีเขาไม่ทัน
ไปตรงนั้น
Double kill.
ดีเซิร์ตซะด้วย ข้างล่างหลายตัวเลยเพื่อน ตรง airdrop เพื่อน airdrop มีหนึ่งตัว airdrop หนึ่ง
พบศัตรูแล้ว
ข้างๆอีกหนึ่ง ข้างหน้าด้วย เพื่อนวง วงเพื่อน
Triple kill.
เฮ้ยเหี้ยซ้ำศพอ่ะ
ขอปืนหน่อย
ระวังหัวแตก
เหี้ยใครซ้ำมากูเอาจริงนะกูถ่ายคลิปด้วย ตอนนี้กูถ่ายคลิปอยู่เนี่ยกูถ่ายคลิปอยู่ด้วยเนี่ย
ไปเล่นพักก็ว่าเป็นเชียแล้ว
ไอ้เหี้ยมากูจริงนะ กูเต้นโชว์ 1K เหี้ย
ขอของหน่อย
ตัวจริงแน่แล้วล่ะ เพื่อนระวังเพื่อนระวัง
ผมไม่เอาพี่ผมไม่เอาพี่ ผมเป็นเด็กเนียพี่ ผมเป็นเด็กปัญญาอ่อนครับผมอยากโดนยิงหัวคมฮาเบสเดียวครับโบ บานิโบเดบาโบครับ
เป็นเหี้ยอะไรวะนะ กูเจอคนเป็นบ้าแล้ววันหนึ่งคน โอ้โอ
ขอบคุณนะ
First blood.
โอ้โห
Double kill.
แต่ ใครมีไอวอลช่วยผมได้
ช่วยด้วย
ใครมีไอวอลช่วยผมได้ช่วยผมได้โอเคช่วยไม่ได้
Double kill.
หมดตีแอคโชว์ไปหนึ่งทีแอคโชว์ไปแอคโชว์แอคโชว์
สู้ให้ชนะครับพี่
ขอของหน่อย ขอบคุณนะ
ขอไอวอลหน่อย
ขอของหน่อย
เดี๋ยวกูโดนซัดจากระยะไกล
สงสารคนสุดท้ายว่ะ
skill cooldown อยู่
ไม่น่าได้แล้ว แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
แตกหนึ่งมันไม่ตัวไหนแตกหนึ่งแตกหนึ่ง อยู่ข้างบนหนึ่งตัวระวังระวัง มีอยู่ข้างบนมีอยู่ข้างบน
ข้างบนฝั่งไหน
Double kill.
นี่นี่นี่กูแอคโชว์เลย
อะไร
ว่า
ขอบคุณนะ
ให้คนไปเอ้ย อะไรให้บาย
เอาเล่นจบตอนนี้ก่อน
ฉันเล่นตายแล้ว
จะกอเท่าแล้วเว้ย
เบียร์ เบียร์ไปโซนเขาจะของชุดก็คือตาที่สอง อะไรนะ
skill cooldown อยู่
First blood.
แน่นอน ว้าวว้าว
พบศัตรูแล้ว ช่วยด้วย
มันอยู่งั้นใช่ปะ
Double kill.
มันกดตั้งไอ้วงไม่ได้ ปรับปุ่มก่อน เนี่ย
เอาปืนกันดิปืนแรงๆเอ้าวาย ทำไม่ได้ เอาปืนบล็อกนี้ โอ้ยแบบ นอน หมดแล้ว
ขอของหน่อย
หมดหน้า นอน
First blood.
ด้วย
หน่อยนะ
ขอบคุณนะ
มามา ล้มชุบ
ช่วยด้วย
ทุกคนทุกคนทุกคน
ขอบคุณนะ
เอ้า
Double kill.
ใครมาซ้ำศพอ่ะ ดูดูก่อน เอาดูโปรไฟล์ไม่ได้ด้วย พรุ่งนี้เจอกันพี่ ผมไม่ว่าง ไปละพี่ เจอกัน บายบุยครับพี่ชาย เจอกันครับ